นี่อาจารย์กรุงนะครับผู้ควบคุมการแสดงอาจารย์กรุงจะโชว์อะไรครับบ่วงบาทนะครับ เจ้าเจ้า เจ้า เป็นพี่น้องที่สนใจอยู่รอบข้างนะครับตอนนี้กำลังโชว์คาวบอยนะครับอันนี้เป็นชุดเล็กที่จัดมาชุดใหญ่จะจัดในวันที่ เจ็ด แปด กุมภาพันธ์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับในงาน ไอ เอ็ม ยู Technology นะครับ ครับ เอาสู้กันหน่อยครับสู้กันหน่อยว่าใครเสียงดังกว่ากันนะครับแต่ไม่ต้องฟาดกันจริงนะครับ ไม่ต้องเอาจริงเหมือน วี ซี ดี ก็ได้นะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นน้องมนัสนะครับนักศึกษาสัตวศาสตร์ชั้นปีที่สองที่สวมหมวกนะครับ
Diamonds or jewels,
เจ้เฮ้เฮ้
tools.
อันนี้ก็จะเป็นนะครับ โชว์ทักษะการใช้แส้นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่ทะเลาะกันไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกันจริงเอาเสียงข่มก็ได้นะครับ งานออกพรรษาไม่ต้องไปซื้อประทัดอันตรายเราใช้แส้แทนประทัดได้นะครับ ที่บนเวทีก็จะเป็นท่านอาจารย์กรุงนะครับโชว์ทักษะการใช้บ่วงบาศในการควบคุมเชือกให้อยู่ใน เป็นวงกลมนะครับแล้วก็น้องแท็กเตอร์เชิญที่เวทีครับ นะครับ อันนี้เป็นน้องแท็กเตอร์นะครับเป็นสัตวศาสตร์ชั้นปี